เบิ่งพี่น้อง บักมี่ดกบ่ดกบ่ เบิ่งเบิ่งต้นบักมี่ แม่ใหญ่สีแล้วบ่มักบักมี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งบักมี่ เบิ่งความดกของบักมี่ดกกว่านี้นะครับนี่ ความดกของมันครับ เดินไปดูบักมี่กันหน่อย เดินไปดูบักมี่ในสวนกันหน่อย นี่หมูต้นเก่าๆแก่ๆพี่น้อง อ่าปุ่นปุ่นปุ่น ปุ่นปุ่น ทางบนเป็นต้นบักเงาะ บักมี่นี่อายุหลายแล้วครับนี่บักมี่ต้นนี้อายุ หลายคักแล้วอันนี้อายุหลายแล้วนี่ นี่ผักหวานนี่ เบิ่งผักหวานกับมีนะครับเบิ่งต้นผักหวานครับ สูงเจินเทิน โอ้บ่ได้มาเก็บมันบ่แตกนั่นหรอ บ่ได้มาเก็บยอด ทางสวนต้นผักหวานสูงท่วมหัวแล้วพี่น้อง บักฮุ่งบักมะละกอเบิ่งบักมะละกอ พุ่นอันนี้พันธุ์หยังบ่นี่ หน่วยตะตูนี่ครับเอิ้นพันธุ์หยังวะ ฮอลแลนด์บ่ฮอลแลนด์เป็นตาสันกว่านี้นะ พุ่นทางบนสวนกล้วย ไปเบิ่งพี่น้อง สวนกล้วย ตรงนี้เป็นสวนอันนี้เป็นสวนข้าวโพดนี่ เพิ่งดูดไปเมื่อ สัปดาห์ที่แล้วนี่เพิ่งดูดไปสัปดาห์ที่แล้วนี่อันนี้ข้าวโพดนี่เห็นแตะสากมันนี่ พี่น้อง อ่าไปดูต่อครับ หมูป่าไปเลยครับ เบิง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  แก้วมังกรก็มีครับ แต่หลักๆก็จะเป็นขนุน นี่ขนุน ดูขนุนครับ นี่ลูกให้ดูเลยลูกเล็กๆงามๆเลย ขนุน ดูต้นขนุน ต้นขนุนก็กี่พูนขึ้นไปฮอดพุ่นละพี่น้อง จนไปสิฮอดถนนใหญ่หมดละ คือบ่ได้พาพี่น้องย่างไปเบิ่งดอกมันไกล แค่นี้ก็เศร้าหาบหาบแล้ว เฮ้ยพี่น้องเบิ่งบักขนุน คักๆเบิ่งนี่ เบิ่งคักๆเบิ่งนี่พี่น้อง นี่ล่ะบักขนุน หน่วยบ่ใหญ่เด้นี่หน่วยน้อยๆ หน่วยน้อยๆ ตัดไปแน่แล้วพี่น้อง ครับ อันนี้นี่ปลูกแซมต้นมันตายพี่น้องเบิ่ง โอ้โหผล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 เห็นบ่อยู่ใต้ต้นมันมันผล ผลเบิ่งอีซูมเข้าไปเบิ่ง ปึ๊บ ปึ๊บนี่ ผลนี่พี่พี่เบิ่งเครือนี่เบิ่ง มีหลายหน่วยบ่นี่ เบิ่งเบิ่งเบิ่งเครือนี่เบิ่ง คือหลายหน่วยดีแต่ เป็นสิบสิบหน่วยเลยพี่น้อง พายางไปเบิ่งต้นบักนาว นาวเกษตรไร่เมล็ด ส่วนหน่วยบักใหญ่เด้อพี่น้อง บ่แม่นหน่วยน้อยๆเด้นี่ ส่ำกำปั้นไปเด้นี่ แต่ละหน่วยนี่ผลหน่วยหนึ่ง ผลหน่วยหนึ่ง ผลหน่วยหนึ่ง พูนอยู่ในในผลหน่วยหนึ่ง ซูมเข้าไปเลย เห็นบ่ นั่น ผลหน่วยหนึ่ง ปึ๊บออกมา นี่บักนาว มะนาวไร้เมล็ดครับพี่น้องครับ มันเห็นบ่ล่ะ กล้องมันคือบ่โฟกัสให้ ต้นบักนาว เอาให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆก่อน เห็นบ่ล่ะเห็นมันใหญ่ๆเลย นะครับเอาไว้ให้พี่น้องได้เบิ่ง สวน อันนี้ต้นบัก ปรางนี่ต้นเอ้ย ต้นนี้ยังวะต้นมะยงชิดต้นนี้มะยงชิด แม่นบักปรางเด้อมะยงชิด ดกบักขนาด ปิดท้ายด้วยบักมี่ครับบักมี่อ้าเอาหน่วยใหญ่เพิ่นเบิ่งเบิ่ง ใกล้ๆเพิ่นเบิ่งเบิ่ง ถ่ายเพิ่นเบิ่งใกล้ๆเบิ่งหน่วยใหญ่เบิ่งนี่